ขาดแล้ว แค่สัมผัสก็ขาดแล้ว อันนั้นหรือบางคนที่โดนน้ำแล้วมีอาการ เปื่อยเคยเจอไหมคะ ตอนแรกมาไดหลอกเรามาเนาะสวยเชียพอโดนน้ำทำไมมันเละ เคยเจอไหมผมเละ นะนั่นแหละคือเนื้อผมเนี่ยแทบไม่มีแล้ว เพราะอะไรทำไมถึงบอกว่าเนื้อผมสำคัญ เวลาที่เราทำสีทำดัดทำยืดอะค่ะ เคมีเหล่านี้มันจะต้องเข้าไปทำปฏิกิริยาในเนื้อผม ถามว่าคนที่ ไม่มีเนื้อผม หรือเนื้อผมน้อย เวลาทำสีจะมีอาการยังไงคะ สีไม่ติดถูกต้องเคยไหมใส่สีแล้วหูชื่นชมกันใหญ่ สีสวยมากเลยเนาะเพื่อนเดินมาสีสวยจังเลย เราก็ใจชื้นแต่พอไปถึงเตียงสระ ล้างออกแล้วเป็นไงคะ
ไม่มีเลยไปกับน้ำหมดเลย
ไปกับน้ำหมดเลย ใช่ไหมใจหายวีบเลย ตอนใส่มันยังสวยอยู่เลยเว้ยทำไมตอนล้างมันไปกระท่อหมดเลยใช่ไหมอันนั้นแหละคือคนที่เนื้อผมเนี่ย มีน้อยและไม่มีตัวที่ช่วยยึดเกาะพวกสีเม็ดสีสังเคราะห์ต่างๆ ไม่มีแล้วยึดไม่ได้แล้ว เพราะไอ้ตัวยึดแขนที่อยู่ข้างในเนี่ยมันหายไปหมดแล้วนะคะฉะนั้นตัว Absolute Repair Molecular ตัวนี้แหละค่ะ ที่เข้ามาช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูเนื้อผมและแกนผม แกนผมคือชั้นไหนล่ะ ก็คือชั้นเมดูล่าที่อยู่ลึกลงไปในเนื้อผมอีกทีหนึ่ง นะคะ ฮะอ้าวดับสลายซะแล้ว อุ๊ยตายแล้วน้องฝนพักเถอะค่ะ ไม่เป็นไรจะทำได้ นะคะ จากภาพนี้เนาะ ก็เอาย้อนกลับไปภาพนี้ก่อน ภาพนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าหลายหลายแบรนด์เลยโฟกัสไปที่เนื้อผม เดี๋ยวต่อไปเราจะเห็นว่าแบรนด์นั้นก็มาเนื้อผมเนื้อผม แต่แบรนด์ไหนล่ะ ตัวไหนล่ะ ผลิตภัณฑ์ไหนล่ะ ที่เข้าไปลึกลงไปในชั้นเมดูล่าหรือชั้นแกนผมอีกทีนะคะ ณ ตอนนี้ในท้องตลาดตัวที่เราเคลมชัดเจนจะในเรื่องของเปปไทด์ใครเคยได้ยินเปปไทด์บ้าง เคยได้ยินไหมคะ
เคยได้ยิน
เคยได้ยินที่ไหน จริงๆก็เคยเพราะมันมี
เครื่องดื่ม
ถูกต้อง สมัยพักหนึ่งแล้วเนาะที่แบบจะมีโฆษณาว่าแบบอ่อนล้าอ่อนแรงเพลีย ถ้าเป็นนักศึกษาก็เรียนหนักติวเข้มก็จะต้องมีการดื่ม เปปไทด์ ใช่ไหม นะคะ ไม่ใช่แบบชูกำลังอะไรนะ ก็คือแบบให้ร่างกายมัน fresh นะคะ ก็นั่นแหละนะตอนนี้เขาก็เอาเปปไทด์เข้ามาเล่นในเรื่องของผม นะคะ ในเรื่องของผม และก็มี amino acid นะ amino acid ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เอามาอยู่ใน Absolute Repair Molecular ถามว่าทั้งเปปไทด์และ amino acid จำเป็นต่อเส้นผมไหม บอกได้เลยว่าจำเป็น ลองเดานะ ร่างกายเส้นผมเอาเส้นผมว่าเส้นผมของคนเราเนี่ย จริงๆมี amino acid อยู่ในนั้น คิดว่ามีกี่ชนิด เดาตัวเลขเอาตัวเลข
ห้า
5อย่าง เดา8อย่างมากกว่า
หลายชนิด
อย่าหลายสิ เอาตัวเลขสิแม่ครอบจักรวาลมาเลย ลองเดา
15ค่ะ
เกินกว่านั้นหน่อย12 12ยังไม่เลย 15
18
18 มาแล้วเริ่มมา 18 ถึง 20 ชนิดอยู่ในเส้นผมของเรานะคะ อยู่ในเส้นผมของเรา แต่ว่าณปัจจุบัน เราทำลายเส้นผมกันบ่อย มีใครบ้างทำสีทุกเดือน
ยกมือสิคะ
<laughs> เปลี่ยนตลอดเวลาอุ้ยอันนี้มาสวยจังเลยเปลี่ยนตลอดเวลา
เติมโคนเติมโคน
นะทำอ่ะไม่ทำสี อันนี้ก็ทำทุกเดือนเหรอ
ครับเติมโคนคือธงขาว
ทำอะไร อะไรนะ อ๋ออย่าไปบอกเขาสิ ตอนนี้ไม่เห็นเนี่ยนึกว่ายังไม่มี <laughs> นะคะ ก็นั่นแหละนะ พวกเหล่านี้ค่ะ จริงๆไม่ใช่ทำสีอย่างเดียวเนาะทำเคมีต่างๆ หรือแม้กระทั่งหนีบผมอะไรพวกนี้มันก็เป็นการทำร้ายเส้นผมเหมือนกัน พวก amino acid พวกนี้บางทีมันก็หลุดไป แต่เราได้วิจัยมาแล้วว่า 5 ชนิด มีส่วนสำคัญมากๆเลยกับเส้นผม เราก็เลยเอา 5 ชนิดนั้นมาใส่ไว้ใน Absolute Repair Molecular ตัวนี้แล้ว นะคะ ซึ่งจะมาช่วยในเรื่องของการฟื้นฟู อันนี้หลักๆคือเน้นในเรื่องของการฟื้นฟูเลย สรุปง่ายๆเลยในตัว ARM นะ ARM เราเรียกว่า ARM เหมือนกันจะได้จำง่ายๆ ARM เนี่ย หนึ่งเลยมีเปปไทด์ ที่เข้ามาช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูซ่อมแซมเส้นผม และ amino acid กี่ชนิดคะ กี่ชนิดนะ
18 ถึง 20
เดี๋ยวอันนั้นอยู่ในเส้นผม
อ๋อไม่ อ๋อยังไม่
5 ชนิด เราวิจัยมาแล้ว ในเนี้ย 4 ตัวเนี้ยเป็นสิทธิบัตรของ L'Oreal เรามีทั้งหมด 8 สิทธิบัตร นั่นหมายความว่าลอกเลียนได้ไหม
ไม่ได้
เราคิดนักวิจัยเราคิดปุ๊บเรารีบจดปั๊บเลย กันคนลอกเลียนแบบนะ เรามีทั้งหมด 8 สิทธิบัตรนะคะ สรุปอันนี้มีเปปไทด์เข้มข้นและมี amino acid
ห้า
5 ชนิด ฉะนั้นเวลาเราขายลูกค้าถ้าเราพูดหลักวิทยาศาสตร์นิดๆหน่อยๆให้ลูกค้าได้เขาจะได้รู้ว่าช่างเรามีองค์ความรู้ นะคะนี่เราก็บอกเขาได้เลยมีเปปไทด์เห็นไหมขนาดเรายังรู้เรารู้จักเปปไทด์เพราะมันอยู่ในเครื่องดื่มแบบบำรุงร่างกายเนาะ ในตัวอาร์มเนี่ยนะคะ หลักๆตอนนี้มีอยู่ 4 ตัวเนาะ4 ตัว 1 2 3 และ 4 นะคะ เขาทำอะไรได้บ้าง เขาทำอะไรได้บ้าง ทำเป็นทรีทเมนต์ได้นะคะ ทรีทเมนต์ในเรื่องของการซ่อมแซม ทำก่อนดัดก่อนยืด ผสมในสีได้ ผสมในผงฟอกได้ ซึ่งในตัวนี้ค่ะ เขาเคลมเลยว่าผมกู้ผมเสีย 2 ปีได้ในครั้งเดียว แต่ไม่ได้หมายความว่าทำเสียมา 2 ปีทำครั้งเดียวแล้วหายไปอีก 2 ปีไม่ใช่นะ ถ้าลูกค้าป่วย ผมป่วย ไม่ใช่ร่างกายป่วยนะ ผมป่วย คิดว่าต้องดูแลรักษาอย่างต่อเนื่องไหมคะคุณหมอ
ต่อเนื่อง
ต่อเนื่องเนาะไม่ใช่บอกโอ้คุณลูกค้าขากู้ผมเสีย 2 ปีได้ในครั้งเดียว คุณลูกค้ามาทำครั้งเดียวแล้วหายไป 2 ปี เราจนแย่เลย อันเนี้ยถ้าผมป่วยเราต้องนัดให้ต่อเนื่อง ฟื้นบำรุงให้ต่อเนื่องนะคะ ในอาร์มมีอะไรอยู่ในนั้น ถามย้อนอีกทีหนึ่ง
เปปไทด์
เปปไทด์กับ
amino acid
กี่ชนิด
5ชนิด
5 ชนิด ทั้งหมดเหมือนกันเลย แต่เปปไทด์มีความเข้มข้นต่างกันแล้วแต่ Product นะคะ หลักๆ 4 ตัวนี้นะคะ ภาพนี้จะเห็นได้ว่า มี 2 ขวดหลักๆ 2 ขวดนี้หลักๆเลย เดี๋ยวเล่าเป็นตัวตัวให้ ตัวนี้ชื่อ Concentrate หัวจะเป็นหัวฉีด แบบนี้นะคะ เป็นตัวที่ใส่ก่อนแชมพู ใส่ก่อนแชมพูว่าเรามีโปรลองเกอร์ มี ไม่มี โอเค ตัวนี้เป็นชื่อ Concentrate นะคะ หรือเอาจำเนี้ย Pre แชมพูก่อนแชมพู ก่อนแชมพู มีเปปไทด์เข้มข้นถึง 3% เราเป็นแบรนด์เดียวในท้องตลาดนะตอนนี้ที่เคลมเปอร์เซ็นต์เปปไทด์นะคะ ตัวนี้มีเปปไทด์เข้มข้น 3% นะคะ แล้วก็มี amino acid อีก 5 ชนิด ตัวที่ 2 คือแชมพู ในแชมพูก็มีเปปไทด์และ amino acid 5 ชนิดเช่นเดียวกัน และที่สำคัญแชมพูเราไม่มีสารซัลเฟต สารซัลเฟตคือสารอะไร ลองเดา
สาร
ลองเดา
ซักล้างฟอก
สาร
สารล้างอ่ะเออ
อะไรนะ ยังไม่ถึงตะกั่ว แอบน่ากลัวอยู่นะ ไม่ถึงตะกั่ว สารอะไรคะ สารซัลเฟต สารหนัก มันก็หนักอยู่นะ ลองเดา เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะคะ
สารซักล้างอ่ะล้าง
อ๋อ อันนี้เลย จะบอกว่าสารซัลเฟตเนี่ย อยู่มากเลยนะ ใน ผลิตภัณฑ์ล้างจานแล้วกันเนาะเราอย่าไปอ้างชื่อเสียงเขาผลิตภัณฑ์ล้างจานเวลามีสารซัลเฟตเยอะฟองเป็นยังไงฟองของผลิตภัณฑ์ล้างจานเป็นไงคะ
เยอะ
เยอะ ฟองนุ่มไหม
ไม่ค่ะ
ไม่นุ่มใช่ไหมฟองมันจะไม่นุ่มฟองมันจะเยอะมากเลยและไม่นุ่มเวลาล้างเป็นไงผมเวลาเราล้างจานแล้วจานเป็นไงคะ
เอียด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 
เอียดใช่ไหมมันจะเอียดเลยแล้วเราจะรู้สึกว่าไง
สะอาด
สะอาด
แต่ถ้ากลับกัน ถ้ามันมาอยู่ในผม คิดว่าผมอ่ะถ้ามันเอียดแบบนั้นอ่ะ
แห้งค่ะ
ถูกต้องมันจะแห้งฉะนั้นแชมพูตัวนี้ ไม่มีสารซัลเฟต เพราะจะมีกลุ่มลูกค้าที่แบบสาย healthy มากๆเลยเขาก็จะมาถามเราว่า เอ้ยน้องมีแชมพูอะไรที่ไม่มีสารซัลเฟตไหมต่อไปนี้เราจะได้รู้นะว่าอ๋อไอสารซัลเฟตมันก็อยู่ใน ซันไลเยอะๆนั่นเองแต่ในแชมพูบางยี่ห้อก็มี แชมพูที่แบบ ฟองแบบอนูใหญ่ๆอ่ะ จะง่ายถ้าเกิดเราใช้แชมพูส่วนใหญ่จะอยู่ในแบบ กลุ่มแชมพูล่างๆนิดนึงที่อนูใหญ่ๆอันนั้นอ่ะพวกมันจะมีสารซัลเฟตซึ่งสารซัลเฟตน่ะมันอยู่ในล้างจานมันไม่เป็นไรเพราะมันล้างออกใช่ไหมคะแต่ถ้าอยู่ในแชมพูมันเป็นตัวหนึ่งที่ทำร้ายเส้นผม เพราะว่าเมื่อกี้บอกว่ายังไงผมจะ
แห้ง
ถูกต้อง ตอนสระนี่เอียดเลยโอ้เอียดเลยแต่แห้งใช้ไปเรื่อยๆแห้งหนักแล้วช่างทำงานลำบากไหมคะถ้าลูกค้าผมแห้งมา ลำบากเนาะฉะนั้นแชมพูตัวนี้ไม่มีสารอะไรคะ
ไม่มีสารซัลเฟต
สารซัลเฟตไม่มีสารอะไรคะ ช่วยเรียกจะได้จำได้
ซัลเฟต
เฟดเฟดเลยนะ
ได้มาแล้วอย่างน้อยก็ได้เฟสแล้วนะ เราที่พยายามถามเนี่ยจะได้พูดพอพูดออกมาหนึ่งคำปุ๊บนะเดี๋ยวเราจะไหลลื่นไปเลย ใช่ไหมสารซัลเฟตแชมพู Absolute Repair Molecular ไม่มีสารซัลเฟตแต่มีอะไรอยู่ในนั้น2อย่าง
Amino acid
กับ
เปปไทด์
เปปไทด์อันนี้ยังไม่พูดเปปไทด์ต้องหลอกให้เขาพูดเปปไทด์ให้ได้ <laughs> นะคะไม่มีสารซัลเฟตแต่มีเปปไทด์กับ amino acid ถึง5ชนิดด้วยกันต่อไป step 3เขาชื่อว่า Rinse Off Serum จะเป็นเนื้อเจล ใสๆนะคะตัวนี้เป็นบางเอาง่ายๆคือเซรั่มแต่เป็นเซรั่มที่ต้องล้างออก เนาะตัวนี้มีเปปไทด์ 2% และ amino acid อีก5ชนิด นะคะ ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของการฟื้นเหมือนกัน วันนี้จะฟื้นแค่ไหน ต้องลอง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 นะคะ
ยิ้มเลย
ตัวที่4
ยิ้มกว่าเพื่อน
Leave in Mask มันไม่ใช่ Leave in ธรรมดา มันมีคำว่า mask ก็คือแบบ บำรุงเข้าไปอยู่นั้นด้วย ในนี้มีเปปไทด์และ amino acid เช่นเดียวกัน คุณสมบัติหลักๆของ Leave in Mask ตัวนี้คือกันความร้อนได้ถึง 230 องศา บ้านเราตัวม้วนกี่องศาคะ ใครม้วนผมให้ลูกค้าบ่อยๆ รู้ไหม
200
200
200 สูงสุดก็คือ230
สูงสุด 230 เราเคยใช้ถึง 230 ม้วนให้ลูกค้าไหมคะ
ไม่ถึง
ทำไมถึงไม่ถึง
กลัวผมก่อน
กลัวผมเขาไหม้ใช่ไหม เราจะปรับอยู่ประมาณที่เท่าไหร่คะ
180
เท่าไหร่นะ
180 160อะไรเงี้ย
180 160
ดูสภาพผม
190ก็สูงแล้ว ผมพร้อมจะ
225
อันนั้นก็เยอะไป นะคะ ตัวนี้กันความร้อนได้ถึง 230 องศา นั่นหมายความว่า ลูกค้า แทบจะทุกคนเลย ที่สมควรที่ต้องใช้ เพราะคิดว่าทุกคนเป่าไดไหมคะ เป่าไหม บางคนบอกฉันไม่ได้ทำเคมีฉันไม่ต้องใส่ก็ได้ ออกไปข้างนอกร้อนไหม เมื่อเช้ามาร้อนไหมคะ ไม่ร้อน ที่บ้านมีแอร์ตลอดทางเนาะ ไม่ร้อนหรอกแต่ได้นั่งมอเตอร์ไซค์ฟืดฟืดมาเลยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยความร้อนข้างนอกก็ช่วย protect ได้นะคะ แล้วก็ความร้อนจากเครื่องเป่าไดก็ช่วย protect ได้ และที่สำคัญเขายังมีเปปไทด์และ amino acid นั่นหมายความว่ามันไม่ใช่กันความร้อนเฉยๆนะ มันกันความร้อนพร้อมเข้าไปฟื้นบำรุงถึงเนื้อผมชั้นใน นะคะ ฉะนั้นเหมาะกับทุกคนเลย ผู้หญิงก็ได้ ผู้ชายก็ได้ แต่ถ้าสั้นขนาดพี่เขาก็จริงๆใส่ได้นะคะพี่กันความร้อน เวลาออกไปข้างนอก นะคะ
จะได้ไม่โดนหนังศีรษะ
ตัวนี้ Leave in Mask ใส่ก่อนเป่าเนาะ ใส่ก่อนเป่าไม่ต้องล้างออกนะคะ ทั้งหมด 4 ตัว ขั้นตอนการทำของเขาเนี่ยไม่ยากเลยนะคะ ก็คือทำเป็น treatment stand alone ได้นะคะ treatment stand alone ทำยังไงล่ะ เริ่มแรกเลย เราฉีดด้วย step 1ตัว concentrate ที่เป็นหัวสเปรย์ก่อน อ๋อ ก่อนเริ่มแรกเดี๋ยวก่อน อันนี้เดี๋ยวให้ไว้นะคะ ให้ไว้ ให้ใครไว้ไว้ก่อน อ่ะไว้ก่อน ให้ตากล้องไว้นะ เริ่มแรกในหน้าแรกถ้าเป็น ทรีทเมนต์เนี่ย เขาจะบอกเขาจะมีขวดแชมพูขึ้นมาก่อน แต่ว่าให้เราจำไว้ว่าถ้าลูกค้าท่านนั้นหนังศีรษะหรือเส้นผมไม่ได้สกปรก หรือว่าไม่ได้ไม่สะอาดอ่ะ ก็ข้ามขั้นตอนการสระไปก่อน ยังไม่ต้องสระ นะคะ ถ้าแบบไม่ได้มันเยิ้มจนเราไม่กล้าแตะ ก็ไม่ต้องสระ ไม่ได้ใส่สเปรย์เยอะ ก็ไม่ต้องสระ ให้เราใส่น้ำไปที่เส้นผมก่อน ปกติทรีทเมนต์เราทำที่เตียงหรือทำเก้าอี้ค่ะ
มีสองตัวค่ะตัวหนึ่งก็คือทำที่เตียงตัวหนึ่งก็คือนั่งทำที่โต๊ะ
โอเค ถ้าเกิดลูกค้าทำที่เก้าอี้ นี้นะคะ เราก็ฉีดน้ำ ให้ทั่ว แต่ถ้าทำที่เตียงสระเราก็ ใส่น้ำไปเลยที่เส้นผม แล้วก็เอาผ้าซับไม่ให้น้ำหยดนะคะ จากนั้นเราก็แบ่งเป็นช่อๆและฉีด ฉีดยังไงล่ะ ปริมาณในการใช้เราแบ่งเป็นช่อๆม้วนเป็นก้นหอยก็ได้ค่ะ แล้วก็ฉีดฟึบ แล้วเราก็นวด1ช่อวาง บางคนถ้าป่วยผมป่วยหนักๆ มันอาจจะยัง นวดไม่ได้ ยังติดอยู่ ปล่อยให้เปปไทด์ 3% ทำงานก่อนสัก2นาที แล้วค่อยมาหวีหรือนวดนะคะ ก็ฉีดเป็นช่อๆ ปุ๊บ เสร็จปั๊บ ก็ทิ้งไว้หรือจะนวดต่อก็ได้ 5-10 นาที 5-10 นาที แต่ถ้าเคสที่แบบลูกค้าแบบผมแบบสาหัสสากรรจริงๆ ทิ้งนานกว่านั้นได้ไหม ได้ เคยเทสมาแล้ว เกือบ1ชั่วโมงก็ทิ้งมาแล้ว 30 นาทีก็ได้ 1ชั่วโมงก็ได้ แต่มันก็นานเกินไปเราเสียเวลาทำมาหากินเราเนาะ เอา 5-10 นาทีเป็นหลักไว้ก่อน แต่ถามว่าบังเอิญเคสนั้นผมต้องการการฟื้นฟูแบบ เร็วๆเยอะๆเนี่ย ก็ทิ้งนานกว่านั้นได้ แต่ว่า ความนุ่มจะลดลง ความแข็งแรงจะเพิ่มขึ้น แล้วแต่เคส แต่ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าต้องการนุ่มไหม ทำทรีทเมนต์ต้องการนุ่มไหมคะ เรียกพอจับสัมผัสแรกก็ต้องนุ่มแล้วเนาะ ฉะนั้นเอา 5-10 นาทีพอนะคะ ไม่ต้องล้างออก พอฉีดเสร็จปุ๊บ ยังไม่ต้องล้างออก แค่เราเติมน้ำในที่เส้นผมเล็กน้อยพอและบีบแชมพูใส่เข้าไป ปริมาณในการใช้แชมพูอันนี้สำคัญมากๆ ถ้าเป็นผมสั้นขนาดนี้ ครึ่งปั๊ม วันนี้ลอง มีใครผมสั้นบ้าง ครึ่งปั๊ม ครึ่งปั๊ม
จับผมใหญ่เลยนะ
เอ้าไม่ได้ผมยาวผมสั้น เนี่ยสั้นสุด
<laughs> นะ ครึ่งปั๊ม <laughs> ไม่สั้นขนาดนี้ จืดดึงก็สระได้แล้ว ถ้าขนาดนี้ ครึ่งปั๊ม เอาอยู่ เอาอยู่จริงๆ
ขนาดนี้
ถ้
ปั๊มหนึ่ง
าผมนั้น
ปั๊มหนึ่ง
ปั๊มหนึ่ง ผมยาว ประมาณเนี้ย ปั๊มครึ่ง ผมยาวเยอะๆ 2ปั๊ม จบอยู่ที่2ปั๊ม ครึ่งปั๊มถึง2ปั๊ม ถามว่าทำไมถึงต้องเน้นย้ำ เพราะเวลาที่คุณใส่แชมพู พวกที่มีแบบ แชมพูคุณภาพดีๆอ่ะ ใส่เยอะ มันจะโอเวอร์เกินไป เสร็จแล้วพอเราสระปุ๊บ สมมติมันหนืดไง พอเราใส่ไปปุ๊บ เฮ้ยหนืด เราทำยังไง ปกติแล้ว หนืดจังยังไม่มีฟองเลย ใส่น้ำ สุดท้ายแล้วแชมพูที่เราใส่ไปเยอะแยะมากมายเลย เราก็ต้องทำให้มันเจือจางถูกไหม เราใส่น้ำลงไปให้แชมพูไหลลงท่อ ไอ้เอ้ยยังหนืดอยู่ ใส่น้ำลงไปให้แชมพูไหลลงท่อ ฉะนั้น มันเปลือง ครึ่งปั๊มถึง2ปั๊ม เพียงพอวันนี้ลองนะคะ อ่ะ พอเราสระแชมพู2รอบในรอบแรกอ่ะตอนที่เรายังไม่ได้ล้างตัวนี้เราใส่แชมพูลงไปอ่ะอาจจะยังไม่ได้มี
ฟอง
ฟองเยอะ ให้เรานวด ยิ่งนวด เป็นการผลักให้ทรีทเมนต์มันเข้าไปนะคะนวดสักพักแล้วค่อยใส่น้ำแล้วก็ค่อยสระ นะคะ2รอบพอ2รอบเสร็จปั๊บ ล้างแชมพูให้สะอาดชอบลืมพูดคำนี้มีลืมบอกว่าล้างพวกไม่ล้างเลยใส่ไปเลยล้างแชมพูให้สะอาดก่อนนะคะและตามด้วย rinse off serum ก่อนใส่ซับผมก่อนนะซับผมและตามด้วย rinse off serum แบ่งครึ่งซ้ายขวา ถ้าเป็นผมสั้นขนาดนี้แบ่งครึ่งซ้ายขวาเสร็จซ้าย1ปั๊มขวา1ปั๊มนวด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  แต่ถ้าผมยาวก็2ปั๊ม2ปั๊มแล้วก็นวดนะคะอยู่ประมาณ ไม่เกิน10ปั๊ม ถ้าผมยาวประมาณนั้นนะคะแต่ถ้าผมสั้นอันเนี้ย2-3ปั๊มเอาอยู่แต่ถ้าผมบางคนเนี่ยเสียมากเขาจะดูดเซรั่มเยอะฉะนั้นมันก็ต้องเพิ่มไปอีกนิดหน่อย นะคะ
ล้างออกไหมคะไม่ต้อง
5-10 นาที
แล้วล้างออก
ล้างออกตัวนี้ 5-10 นาทีพอถ้าเกิดตัวแรกทิ้งยาว ตัวเนี้ยก็อย่าทิ้งยาวเพราะ แข็ง ความนุ่มน้อยแต่ถ้าลูกค้าคนนั้นต้องการแบบความแข็งแรงจริงๆคุณทิ้งยาวได้ทั้งคู่เลย แต่ถ้าบางคนยังต้องการความนุ่มลื่นอยู่ก็ ตัวนี้ก็อย่าทิ้งยาวมากนะคะ 5-10 นาทีพอ นะคะจากนั้นล้างออกเสร็จแล้วถ้าเกิดลูกค้าผม เราสามารถเติมมาร์คได้เพิ่มเติมนะจริงๆอ่ะเขาจะมีมาร์คของเขาแต่ว่ามาร์คของเขาออกพร้อมกันเดือน 6 ทั่วโลก ตอนนี้ยังไม่ออกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเก็บไว้ทำไมนะ ก็เติมมาร์คเข้าไป มาร์คก็เลือกเป็น Absolute ก็ได้ Pro Longer ก็ได้หรือ Metal DX ก็ได้นะคะปริมาณการใช้มาร์คถ้าผมสั้นแบบนี้เหรียญ5พอ ประมาณ 5-10 กรัมถ้าผมยาวก็ประมาณไม่เกิน20 กรัมนะคะ แล้วก็ใช้ช้อนตัก นะไม่เอามือจ้วงนะคะเพราะเวลาถ้าเอามือจ้วงไปปุ๊บมาร์คพวกนี้ มันไม่มีสารกันบูดหรือพาราเบนพวกนี้มันจะกลิ่นมันจะเพี้ยน ถ้าน้ำเข้าไปในนี้ปุ๊บกลิ่นผลิตภัณฑ์จะเพี้ยนทันทีแบบเอ้ยเคยหอมหอมสดชื่นอยู่ทำไมมันเริ่มตุตุ นะคะเพราะว่ามันมีน้ำเข้าไปผสมเนาะ จากนั้นมาร์กเนี่ย5 นาทีถึง10 นาที5 ถึง 10 นาทีเหมือนกันอยากเป่าควันบ้านเราต้องมีเป่าควันไหมเพราะลูกค้าบางที่ซีเรียสมากเลยทำทรีทเมนต์จะมีมูลค่าได้ต่อเมื่อเป่าควันลูกค้าจะเหมือนใน TikTok อ่ะเอ้ยมันทำทรีทเมนต์ร้านนี้แพงจังเลยไม่เห็นมีอะไรเลยเพราะลืมเป่าควันเพราะเป่าควันปุ๊บมีอะไรทันที เนาะก็ถ้าเป่าควันก็ให้ เป่าตอนมาร์กเป่าตอนมาร์ก ความร้อนให้น้อยที่สุด นะคะความร้อนมีหน้าที่อย่างเดียวคือเปิดเกล็ดผม ฉะนั้นไม่จำเป็นเลยที่จะต้องใช้ความร้อนกับเขา จริงๆพลังงานความร้อนที่ฝ่ามือมีประสิทธิภาพมากพอแล้วแต่ว่าลูกค้าบางคน ยังไม่อินกับพลังงานความร้อนที่ฝ่ามือเราอินกับควันที่เปิดก็ต้องเปิดควันนะคะ ที่ร้านต้องเปิดไหมคะ
เปิดยิ่งกว่าขึ้นสวรรค์ค่ะ
เปิดให้เหมือนอยู่บนปุยเมฆไปเลยนะจัด
บางทีก็สำลักควันไปเลย
สำลักควันไปเลยเอาให้จุกๆไปเลย
เอาให้รู้สึก สองท่อเทอร์โบใส่ไปเลยอะไรอย่างนี้นะ
รู้สึกดี
เหมือนเขานอนอยู่บนปุยนุ่นเนาะนะก็อย่างนั้นได้แต่ความร้อนให้น้อยที่สุดนะคะจากนั้นล้างออกให้สะอาดและก่อนเป่าไดก็ใส่ Leave in Mask ตัวนี้กันความร้อนได้เท่าไหร่
230
น่ารักที่สุดและมีอะไรอยู่ในนั้น
อะมิโน
เป็นไทย
ไท
อะมิโน acid
เปปไทด์ กับ amino acid
ห้ากัน
ไม่ยอมพูดกับ
พี่ซีนั่งอยู่ใกล้ๆตอบให้พี่เขาชื่นใจหน่อย
อะไรนะ
พี่เขาถอนฟันมาค่ะ
อ๋อเจ็บใช่ไหม
ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะคะอ่ะแล้วก็สามารถทำก่อนดัดก่อนยืดได้เคยเจอไหมลูกค้าที่แบบพอเราจะเอาเขามาดัดแล้วเรารู้สึกว่าฉันขอผมเธอแข็งแรงกว่านี้นิดนึงฉันจะได้ดัดแบบสบายใจอ่ะ เคยมีไหมรู้สึกว่าอ่อนแอแต่แบบเฮ้ยมาถึงตรงนี้แล้วอ่ะขอแบบฟื้นอีกสักหน่อยได้ไหมแล้วฉันม้วนได้เลยอะไรเงี้ยมีไหม
มีครับมี
มี บ้านเราสายดัดไม่ใช่เหรอจำได้ว่าเรืองฤทธิ์นี่แบบ the best ในเรื่องของการ ตัดดัดด้วยอย่าตัดอย่างเดียวสิต้องทำอย่างอื่นด้วย
ตัดร้านด้วยดัดร้าน
ไม่ได้ร้านนี้เขามีชื่อเรื่องดัดอยู่นะ ก็ถ้าเวลาที่เราจะเตรียมผมก่อนการดัดการยืดนะคะก็คือให้ทำ3 step นี้ก่อนเริ่มจากเติมผมเติมน้ำในเส้นผม ฉีดทิ้งไว้ 5-10 นาทีแชมพูนะคะ รอบหนึ่งพอถ้าก่อนดัดก่อนยืด1รอบจากนั้นเราใส่ Rinse Off Serum อีก5นาที นะคะ5นาทีพอเสร็จกระบวนการนี้เสร็จปั๊บล้างออก เข้าสู่กระบวนการดัดยืดได้เลย นะคะแล้วผมที่แบบ มีความผมอ่ะพอมันเนื้อผมมันเต็มอ่ะแกนผมมันสมบูรณ์อ่ะเวลาม้วนดัดลอนก็จะเด้ง นะคะเวลายืดผมก็จะมีความเรียบตรงและเงางามมากยิ่งขึ้น นะคะอันนี้ ก็ อีกอันหนึ่งที่ทำได้ก็คือใส่ไปในสีนะคะใส่ไปในสีก็คือตัวนี้แหละที่ใส่ไปในสี สี1หลอดเนี่ยเราจะใช้ตัวนี้เทเข้าไปในสีเนี่ย4กรัม 4กรัมถ้าเราขี้เกียจใช้ตาชั่ง เราใช้ตาของเราชั่งก็ได้ก็คือครึ่งฝา เท่ากับ4 ml ครึ่งฝานะคะครึ่งฝานี้นะก็เท่ากับ1สี1หลอดกับอันนี้ครึ่งฝาใส่ลงไปในสีเลยบางคนถามว่าอ้าวงั้นฉีดไปในผมเลยได้ไหมก็ได้ แต่ ลองเราจินตนาการดูนะถ้าเราใส่ไปในสีแล้วเราคน นะกับฉีดไปที่ผมคิดว่าอันไหนทั่วถึงกว่ากัน
ใส่สี
ถูกต้องใส่ไปในสียกเว้นปิดผมขาวเราไม่ใส่เนาะ ไม่ใส่นะคะอันนี้ใส่ไปในสีได้ใส่ในผงฟอกก็ได้เช่นเดียวกันนะคะไปเติมเปปไทด์ให้ขณะที่เรากำลังจะทำให้สีมันสว่างขึ้นเราก็เติมเปปไทด์ให้เขาด้วยเพื่อปกป้องการเสียของตัวเนื้อผมชั้นในนะคะใส่ไปในผงฟอกได้ผงฟอก30กรัมต่ออันนี้8 ml หรือ1ฝานั่นเองนะคะ หรือเคสหนึ่งที่ได้ test มาก็คือสมมุติว่าลูกค้าสมมติว่าท่านนั้นฟอกทั้งศีรษะเลย เราอาจจะยังไม่ใส่เขาในผงฟอกก็ได้ทำให้สุดทางเสร็จ สับแล้วก่อนที่เราจะลงสีเราต้องเอาเขาไปล้างถูกไหมคะก่อนที่จะลงสีเราล้างให้สะอาดเลย แล้วเราก็มาทำ treatment step นี้3อันนี้ ก่อนไปลงสีพอเราทำเสร็จปุ๊บตรงนี้เราก็ ค่อยเอาไปเป่าแห้งหรือเป่าหมาดลงสีสีก็จะกินเยอะขึ้นเพราะอะไรเพราะเขาเข้าไปเติมเนื้อผมข้างในแล้ว นะคะ อ่ะ มีคำถามไหมคะ
ถ้าทำหลังเคมีมันมีผลอะไรไหม
ถ้าทำหลังสีวันนั้นไม่แนะค่ะ ผ่านไปแล้ว 1-2 สัปดาห์กลับมาทำได้ แต่ถ้าทำร่วมกันโอเคได้
สีมันจะเฟดเหรอครับ
คือผมสมมติว่าเรารู้สึกว่าผมคนนี้ สมมุติว่าเราใส่สีไปแล้วผมเขามีความอ่อนแออยู่แล้วฉะนั้นเกล็ดผมมันเปิดอยู่แล้วถูกต้องไหมคะพอเราไปทำตัวนี้หลังสีเลยวันนั้นน่ะ ต้องไปฉีดตัวนี้ตัวนี้มันพอมันเข้าไปในเนื้อผมมันก็จะไปดันเม็ดสีออก แต่ถ้าเติมเขาไปก่อนหรืออยู่ในระหว่างทำอ่ะโอเค แต่ถ้าไปทำที่หลังเขาจะขับไล่คนที่เขาไม่รู้จักออกไปก่อนเลย ก็คือขับไล่แม่ชีสังเคราะห์ออกไป นะคะ ขอบคุณสำหรับคำถามมีอีกไหมคะ
ก็คือเหมาะกับก่อนที่เวลาทำเคมีด้วยใช่ไหม
ใช่ ยิ่งเคยที่ test มานะคะ ก็คืออย่างผมที่ผ่านการทำไฮไลท์ แต่ไม่ถึงแบบไม่ได้ฟอกไฮไลท์หลายรอบ มีไฮไลท์มาบ้าง เคยทำไฮไลท์มา1ครั้ง แล้วจะมาดัด เราทำ step เนี้ยก่อน ได้เลย แล้วก็มีลูกค้าทางใต้ คือลูกค้าเขาอันนั้นเขา test เนาะ คือผมมีความอ่อนแอสูง ทำอันเนี้ยก่อนแล้ว แต่เวลาระหว่างทำเขาฉีดอันนี้อีก ตรงเฉพาะ
ไฮไลท์ไฮไลท์
เส้น ไฮไลท์ แล้วค่อยใส่ตัว Extenso ตัวยืดที่จะมา ดัดดิจิตอลอะไรก็แล้วแต่ ก่อน ก็ช่วยให้ตัวไฮไลท์เนี่ยมัน เขาเรียกอะไรไปช่วยปกป้องไฮไลท์ได้ดีพอสมควรเลย ค่ะ คำถามอีก
คำถามอีกคือ ทำหลังดัดหลังยืดได้ใช่ไหมครับ
หลังดัดหลังยืด ถ้าหลังเลยทั้งเซตเนี่ย ยังไม่แนะ
อ๋อ
ให้ทำก่อน
ให้ทำก่อน
ถ้าเกิดว่าดัดไปแล้วเนี่ย อาจจะได้แค่แบบ บังเอิญถ้าดัดแล้วมันเกิดความแบบฉุกเฉินจริงๆ ทำได้ แต่ ลอน
จะคลายลง
จะคลายลง
ก็คือ
แต่ไม่ถึงกับตรงเลยนะ
ไม่แนะนำให้ทำหลังเคมีเลย
ใช่
จะดีที่สุด
ใช่
อ๋อ
ถ้าทำก่อนจะดีมาก
ทำก่อนได้
แต่ถ้ามีเคสเหมือนกัน บังเอิญผมอ่ะ ดัดไปแล้วอ่ะ แล้วมีความอ่อนแอสูง มาก เพราะเราจะไม่แชมพูแล้วถูกไหมคะ เราใส่ตัวนี้ได้นะ Rinse off Serum ตัวเนี้ย แต่ worst case อันนั้นจำเป็นจริงๆที่แบบเฮ้ยฉันปล่อยเธอไม่ได้ เธอต้องกลับไปอย่างแข็งแรง ออกจากร้านฉันเธอต้องสวยสิ ปลายผมเน้นที่ปลายผม ก็ใส่ตัว Rinse off Serum ที่ปลายผมได้
ก็คือใส่เสร็จปุ๊บทิ้งเวลา5 นาทีแล้วก็ล้างออกเหมือนเดิม่
ใช ใช่ แล้วก็ตามด้วยมาร์คแค่นั้น ไม่กลับไปตรงนี้ไง
ไม่กลับไปแล้ว โอเค ได้ครับ
มีคำถามไหมคะ ใครอยากลอง
ลอง